มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้สิเอาคลิปน่ารักสดใสของน้องมาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันนะคะ ซึ่งบอกเลยหลายๆ คนคันได้เห็นแล้วต้องยิ้มตามอย่างแน่นอน เพราะว่าน้องถือว่าน่ารักมากๆ แล้วสำหรับคลิปที่สิขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งนะคะ ก็เป็นคลิปเล่นเพลงพี่น้อง เล่นเพลงในแอป TikTok นะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งสำหรับผลงานเพลงที่อุ๋งอิ๋งน้องได้เอามาเล่น เพลงเพลงนี้ในขณะนี้ก็ถือว่ากำลังมาแรงมากๆ ในแอป TikTok พี่น้อง เอิ้นว่ามีกระแสมาแรงเลยวันเถาะนะคะ จนทางด้านเจ้าของผลงานเพลงนี้นะคะ ถึงกับบ่ทนพี่น้อง ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือว่าอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการเอาเพลงเพลงนี้นี่เอามาเล่น แล้วเจ้าของผลงานเพลงหลังจากที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเอาผลงานเพลงของเจ้าของมาเล่นก็เลยบ่ทนพี่น้อง ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของอุ๋งอิ๋งพี่น้อง สำหรับนะคะ เจ้าของผลงานเพลงนี้เพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งครับ พะนะพี่น้อง ซึ่งสำหรับเจ้าของผลงานเพลงนี้ก็ชื่อว่าชมพูนุชพี่น้องนะคะ กะเพลงที่อุ๋งอิ๋งน้องได้เล่นนี้ถือว่าเป็นเพลงที่กำลังมาแรง กระแสมาแรงมากๆ นะคะ จนทางด้านเจ้าของผลงานเพลงหลังจากที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาเพลงเพลงนี้มาเล่นกะถึงกับบ่ทน กะแสดงว่าทางด้านเจ้าของเพลงนี้ก็ต้องติดตามอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ จั่งได้แบบนี่ละ พออุ๋งอิ๋งเอาเพลงเพลงนี้มาเล่นนะคะ จั่งได้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้นะคะว่า ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งครับนะคะ บอกเลยนะคะว่าบ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงใดผลงานเพลงใดพี่น้องที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการเอามาเล่นเอามาโคเวอร์ กระแสสิมาแรงทันทีนะคะ แล้วสำหรับผลงานเพลงนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้นี่เอิ้นว่ามาแรงมากๆ นะคะ ซึ่งสำหรับเจ้าของผลงานเพลงกะเป็นรุ่นน้องนะคะ เป็นรุ่นน้อง เป็นเด็กนะคะ เป็นเด็กน้อย อายุบ่ทันได้หลายพี่น้อง แต่ว่าน้ำเสียงนี่ถือว่าดีนะคะ น้ำเสียงถือว่าดีมากๆ แล้วอุ๋งอิ๋งนะคะ ตามที่แอดมินได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ บอกเลยอุ๋งอิ๋งน้องเล่นเพลงนี้ได้น่ารักมากๆ นะคะ น้องก็ได้เล่นกับทางด้านพี่หมอนอิงพี่น้องนะคะ เหมือนแบบพี่หมอนอิงโดนบังคับบ่ อันนี้ก็บ่รู้ เพราะว่าเหมือนพี่หมอนอิงสิเต้นบ่ค่อยถืกปานใด แต่ว่ากะสามารถเล่นตามน้ำ เล่นตามอุ๋งอิ๋งได้นะคะ ก็ถือว่าน่ารักมากๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเล่นเพลงใดเพลงใดพี่น้องก็เหมือนกับว่าได้มีการโปรโมทเพลงเพลงนั้นไปในตัวพี่น้อง เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในตอนนี้ มาแรงมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับ คือว่าพร้อมที่จะซัพพอร์ต พร้อมที่จะสนับสนุนทุกคนอยู่แล้ว คือว่าอุ๋งอิ๋งน้องเอาเพลงผู้ใดมาเล่น FC แฟนคลับก็พร้อมที่สิเข้าไปเบิ่งเพลงนั้นให้นะคะ อย่างผลงานเพลงนี้ก็เหมือนกันพี่น้อง หลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้เอาผลงานเพลงนี้เอามาเล่นเป็นจั่งใดบัดทีนี้นะคะ ในขณะนี้ก็มีหลายบัญชีเนาะพี่น้องเนาะ ได้มีการเอาเพลงเพลงนี้ไปเล่นหลายคนเลยวันเถาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับกันค่ะว่า หลังจากที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องเอาเพลงเพลงนี้มาเล่นแล้วนะคะ หลายคนมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่นะคะ ผู้นี้บอกว่ารักษาสุขภาพ พักผ่อนเยอะๆเด้อลูกสาวนะคะ สำหรับในช่วงนี้เฮาก็สิรู้นะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องกะบ่ค่อยสำบายนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ค่อยสบายพี่น้อง แต่ว่าในเรื่องของการทำงานพี่น้อง ถือว่าทำเต็มที่มากๆ สมกับเป็นบอสน้อยจริงๆ คือจั่งหลายคนได้พากันเอิ้นน้องนะคะว่าบอสน้อย บอสน้อย หลายคนก็คือสิได้เห็นแล้วนะคะว่าเป็นหยังหลายคนคือได้เอิ้นอุ๋งอิ๋งว่าบอสน้อย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานสิพี่น้อง อุ๋งอิ๋งทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะคะ คือว่าบอสโจนะคะ สำหรับบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้เพิ่นกะได้มีอุ๋งอิ๋งนะคะ เอามาเป็นลูกสาวอีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายคนก็เลยพากันเอิ้นว่าบอสน้อย บอสน้อยนะคะ บอสใหญ่ก็เป็นบอสโจ บอสน้อยก็เป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ คือว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะคะ คันแบบสมมุติว่าบอสโจบ่มา งานนั้นงานนี้จั่งซี้พี่น้อง อุ๋งอิ๋งน้องก็จะทำหน้าที่แทนบอสโจ และทำได้ดีด้วยซ้ำนะคะ ก็ขอชื่นชมในตรงจุดๆนี้นะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าหายไวๆเด้อจ้าลูกนะคะ น่ารักมากลูกสาวนะคะ ครูอย่างเนียนนะคะ ไปได้เฉยพะนะพี่น้อง สำหรับทางด้านพี่หมอนอิงนะคะ เหมือนโดนบังคับบ่ อันนี้ก็บ่แน่ใจพี่น้อง แต่ว่าตามที่เฮาได้เบิ่งก็ถือว่าน่ารักนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าอีหล่าน่ารักนะคะ ครูหมอนอิงกับน้องอุ๋งอิ๋งสวยน่ารักมากๆ ดูแลน้องดีๆนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่ากำลังใจนะคะลูกสาว ขอให้เสียงกลับมาไวๆนะคะ นี่หลายคนก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห่วงน้องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องกะบ่สำบาย แล้วกะต้องเดินทาง ต้องไปเฮ็ดงาน งานกะหลายนะคะ หลังจากเปิดฤดูกาลนะคะ ในวันที่ 24 ที่ผ่านมานะคะ หลังจากเปิดฤดูกาลอุ๋งอิ๋งน้องกะมีงานต่อเลยวันเถาะนะคะ กะถือว่า เฮ็ดคักอีหลีสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง แล้วสำหรับผลงานเพลงนี้ ผลงานที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการเอามาเล่นในขณะนี้พี่น้อง ยอดวิว ยอดคนเบิ่งคลิปของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 900,000 กว่าแล้ว เกือบล้านแล้วค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ บอกแล้วนะคะว่าบ่ว่าอุ๋งอิ๋งสิเอาเพลงใดเพลงใดมาเล่นนี่คือแบบเหมือนเป็นการโปรโมทเพลงนั้นไปในตัวนะคะ นี่พี่น้อง จนทางด้านเจ้าของผลงานเพลงกะถึงกับบ่ทนนะคะ ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งครับ พะนะพี่น้อง นี่นะคะ สำหรับผลงานเพลงนี้ก็กำลังมาแรงพี่น้อง ผลงานเพลงสาวสะเร็นสะรันบองนะคะ กะหลายคนกะพากันเอาไปเล่นนะคะ เอาไปเล่น รวมถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ คือว่าตามเทรนด์เด้พี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงแม้ว่าจะงานเยอะแต่ก็ตามเทรนด์นะคะ คือว่ารู้พร้อมว่าเพลงใดที่กำลังมาแรงในขณะนี้ก็เอาเพลงนั้นมาเล่นนะคะ ถือว่าน้องน่ารักมากๆ แล้วสำหรับยอดวิวการดูนะคะ การดูคลิปนี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็เกือบล้านพี่น้องในแอปต๊อกต๊อกนะคะ ในช่องของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละค่ะพี่น้องก็สามารถค้นหาเบิ่งได้นะคะ สามารถค้นหาเบิ่งได้นะคะ ก็สิขึ้นทันทีโลดล่ะพี่น้องในแอปต๊อกต๊อกนะคะ พิมพ์ว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิขึ้นคลิปน่ารักสดใสให้เฮาได้เบิ่งกันนะคะ อุ๋งอิ๋งน้องก็สิมีการอัปเดต เหมือนแบบเอิ้นว่าเป็นการอัปเดต เป็นการเล่นเพลงของอุ๋งอิ๋ง คือว่าเป็นสีสัน เป็นรอยยิ้มให้กับ FC แฟนคลับนะคะ ปกติหลายคนก็สิบ่เห็นน้องแบบมีช่องยูทูบเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีเป็นช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งจั่งซี้ เพิ่นก็ถ่ายอัปเดตอยู่แล้ว แต่เราถ้าอยากจะเห็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋งในอีกมุมมุมหนึ่ง เฮาก็สามารถมาเบิ่งในช่องต๊อกต๊อกของน้องได้ น้องก็สิออกมาเคลื่อนไหวเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจไปกดติดตามให้น้องกันหลายๆ สำหรับตอนนี้ผู้ติดตามในช่องของน้องก็ 400,000 กว่าคนแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง คนที่อยากเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม และก็ไปกดไลค์ไปสนับสนุนน้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ